เสร็จแล้วครับ ลาบกบใส่บักม่วงน้อยครับ นี่สวัสดีครับผม มื้อนี้พ่อใหญ่ศรีอยากกินลาบเนี่ยครับ ใส่บักม่วงไหมครับ แต่ว่าไปหาแง่บ่ได้ เข้าป่าไปแล้วก็บ่ได้แง่ครับได้กบมาแทนมื้อนี้ แทนกันได้กันนะครับเด้อเอากบเฮานี่แหละมาย่างครับ อ่าวัตถุดิบก็คือเป็นกบนะครับเป็นกบ แล้วก็มีบักม่วงหน่อยนะครับนี่บักม่วงสับแล้ว แล้วก็มีพริกข้าวคั่ว น้ำปลานะครับชูรส พริกหั่นซอยต้นหอมซอยใบมะกรูดซอยหอมแดงนะครับมีแค่นี้ครับ ก็เป็นเมนู ลาบ กบนะครับแต่ว่าอันดับแรกเราต้องไปย่างก่อนนะครับนะ ย่างให้มันแห้งๆสักก่อนนะเหลืองๆสักก่อน มาย่างกันก่อนครับ มาย่างครับพร้อมแล้วย่างกันเลย มาครับย่างเลยครับวันนี้ เริ่มจากการย่าง ไม่ให้ไฟแห้งนะครับเด้อแต่แห้งหลายเอา เอาขี้เถ้าลงแบบนี้นะครับเด้อ ขี้เถ้าลง ย่างไฟอ่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆย่างไปเรื่อยๆครับ ย่างจนมันแห้งเลยครับวันนี้เขาจังสิว่า ทำการลาบกบนะครับวันนี้ลาบใส่บักม่วงหน่อย เพื่อนๆลองมาเฮ็ดกันได้นะครับเด้อลองเฮ็ดแทนกันได้ครับตัวนี้ แซ่บคือกันนะครับเมนูนี้ ใช้เวลาย่างประมาณยี่สิบนาทีนะครับ อีกสักครู่เราถึงมาดูกันครับ มาครับสุกแล้วครับ แห้งแล้วครับลาบมานี่พร้อมที่จะไปลาบแล้วครับเนี่ย กบเฮาก็แห้งแล้ว อยากกินลาบเนี่ยบ่ได้เนี่ยได้กบแทนครับ คือกันแล้วครับนี่มา ได้แล้ว มา มาตำกันเลยครับทีนี้ มาต่อไปเขาจะมาตำครับมันนี่ได้แล้ว ลงไปเลย แห้งแล้วครับนี่แห้ง นี่ ฟังเสียงเลยครับนี่ อุ้ยเนื้อยุ่ยเลยครับวันนี้ อ่า เป็นแต่แซ่บครับเป็นแต่แซ่บเมนูนี้ เนื้อคือกันแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เนื้อก็จะปุยๆกันกับลาบเนี่ยนะครับนี่ คือกันเลย ใส่ได้กันนะครับแทนกันได้เลย มาเริ่มปรุงครับทีนี้ อ่ะอันดับแรก น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะครับลงไปเลยครับ อ่าชูรสนะครับเลือชูรส หนึ่งช้อนเหมือนกัน คนชูรสกับน้ำปลาเข้ากันครับ นี่เข้ากันแล้วครับ บริใส่บักนาวนะครับมันอยู่ใส่บักม่วงน้อยด้วยนี่ บักม่วงสม หรือบักม่วงเบาก็ได้ครับผู้ใดมี ได้เบิดเลยครับเมนูนี้ นี่ใส่มะม่วงแล้วครับ พริกป่นครับหนึ่งช้อน ข้าวคั่วครับหนึ่งช้อน คั่วหนึ่งช้อนครับ คนให้เข้ากันครับวันนี้ เข้ากันดีแล้วครับทีนี้เราก็จะใส่ หอมแดงครับหอมแดงซอย ต้นหอมซอย หอมซอย แล้วก็พริกหั่นนะครับพริกหั่น แล้วก็เกลือนิดนึงครับ นี่ เกลือนะครับนิดหน่อย ได้แล้วครับลาบเนี่ยใส่บกม่วงลาบกบใส่บกม่วงครับ มา หอมนะครับนี่ หอมชื่นใจไม่ ได้การนะครับนี่เมนูนี่ ลองไปเห็ดเบิ่งกันนะครับเด้อ มาครับนี่ เมนูพร้อมเสิร์ฟครับ ผักเยอะๆอย่างนี้เลยนะครับนี่โอ้ย ใส่กับบกม่วงนะครับ นี่เลย เลย เสร็จแล้วครับ ลาบกบใส่บกม่วงน้อยครับ นี่ สูตรสูตรเดียวกันกับลาบเงี้ยครับ เพราะยังสีหาเงี้ยพอได้ก็เลยเอากบแทนครับ มากบย่างก็เลยเป็นลาบกบตอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์กับพ่อใหญ่สีครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่สีพาไปซิมครับไป มาครับเอามาซิมครับมื้อนี้ เอาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่เมนู ลาบกบใส่บกม่วงหน่อยครับ เรื่องอาหารนะครับน้ำมะตูมน้ำมะตูม โอเคแล้วครับรสชาติหอม มา มาชิมครับมาชิม บักม่วงหน่อยครับใส่บักม่วงหน่อย เมนูกับข้าวก็ได้นะครับกับแกล้มก็ได้ มาชิมครับมาชิม รสชาติเปรี้ยวนำนะครับ ตามด้วยเค็มนะครับ เปรี้ยวอีกขึ้นมาก่อน ความเปรี้ยวอะไรจากมะม่วงนะครับ ผักแก้มครับ ใส่ลูกโดดลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับกระเทียม มะเขือหน่อยครับมะเขือหน่อย เขืออะไรหน่อย พี่น้องลองไปเห็ดเบิ่งนะครับเด้อแซ่บอีหลีครับเมนูนี้ บ่ต่างกับลาบเนื้อเลยครับน้อง แต่เป็นกบนะครับเนื้อกบแท่น ย่างแหมคือกันเลยครับ คือเนื้อเลย กบเฮาบ่มีกลิ่นสาบ มีแต่กลิ่นหอมของมันอย่างเดียวเลยครับ หอมเตาถ่านที่เขาย่างนะครับ อ่ะชิมอีกคำครับ อืมเมนูกับแกล้ม นี่เป็นเมนูกับข้าวก็ได้นะครับ นี่ครับเขาครับ คำปมๆมันเสียเลยครับนี่ นี่เลย อืม ใส่กับลูกโดดนะครับเนาะ ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสีก้อยฟ้าวนะครับกับพ่อใหญ่สีด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจมือกำลังใจครับ กับการทำคลิปนะครับเมนูนี้ถือว่าเด็ดมากครับ หาเงี้ยบ่ได้เอากบแท่นครับมื้อนี้ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผม